การเผาครั้งที่20ครับ เตา 3,200 ลิตร ตอนนี้แก๊สออกมาเยอะครับ ตอนนี้บ่าย 2 โมงครับ เผาเมื่อเวลา 4:40 น.ครับ แก๊สติดเมื่อเวลา 10:40 น.ครับ ใช้เวลา 6 ชั่วโมงครับ ตอนนี้แก๊สติดไปได้ 4 ชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้บ่าย 2นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับการผมจะมาซ่อมเตานะครับ ซ่อมเตาตัวนี้ครับ เตา 4,000 ลิตรครับ นี่กำลังเริ่มติดอย่างดีนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมจะไม่เติมฟืนนะครับเพราะถ่านของเราเหลือเยอะ วันนี้ผมมีไม้ มะม่วงครับเอาไปใส่ข้างล่างถ่านเลยมีเยอะ แล้วก็ไม้เราก็แห้งครับ ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ถ้าถ่านเป็นแบบนี้ ถ้าไม้มันดิบมันใช้เวลาติดแก๊สนานครับถ่านข้างใต้เตามันจะหมดก่อน เราต้องคอยมาเติมฟืนทีหลังนะครับ แต่ถ้าสภาพนี้
สวัสดีครับมิตรรัก
ไม่ต้องเติมนะครับ
แฟนเพลงเจ้า
เพราะถ่านเรามีเยอะอยู่
ที่ฮักทั้งหลายครับสมาร์ท
พอถ่านหมด
ครับ 2 ก็มาฝาก
ถ่านใต้เตาหมด
วันที่ผ่านมา
แก๊สคงจะหมดพอดีนะครับ
2 ชั่วโมง
ตอนนี้ติดแก๊สมาได้4 ชั่วโมงแล้วครับ
หลากหลายบทเพลง
ไม้ใหญ่มากครับไ
ร้องภาษาล้านนาฮูดาสุภา
ม้แค่นี้ครับที่เอาเข้าไม่หมด
การเกษตรภาคเหนือบ้านเฮา ด้วยการสนับสนุนของ
นี่เราจะมาซ่อมเตานะครับ
ร้านเนตรทั้งสามสาขา ร้านหนอง
ซ่อมเตาตัวนี้ด้านนี้ครับ ผมซ่อมไป
ร้านไข่มุกคอสเมติกบ้านโจ
ได้เมื่อเผาได้18 ครั้งครับเปลี่ยนได้ข้างเดียวข้างนี้ไม่เปลี่ยนนะครับตอนนี้เขาเผามาได้
ยังมีความ เซเว่นเดย์ สารเร่งการออกดอกลำไยดอก
ครั้งที่ 15ครับเผาวันที่ 6
ดีครับ
วันนี้วันที่18 มกราคมครับ การซ่อมเตาครับ ผมจะใช้แผ่นแค่เนี่ยครับ มันเป็นรูครับรูตอนที่ เราตอนนี้ครับตัวนี้ไฟเข้าข้างในเตาได้ครับทำให้เป็นขี้เถ้านิดนึงครับ ปกติมันถ้าไม่รั่วเป็นอย่างนี้ครับถ้าเราเวลาเผาไป เวลาเราเผาไปทำ ไม้ที่อยู่ในเตา มันไหม้ด้วยครับทำให้เตาเราผุเร็ว นี่เปลี่ยนครั้งที่18ครับตอนนี้ครั้งที่ 15จะเปลี่ยนอันที่2ครับ
เพลงม่วน อ้ายบอย
เปลี่ยนมันมี2ใต้ไส้นะครับ
เขมราช
ครั้งที่18ผมเปลี่ยนไส้เดียว
แต่งเองห้องเองตัว
แต่นี้ผมจะเปลี่ยนไส้ ไม่ได้เปลี่ยนครับตอนนี้ผมเปล่านะครับ ใช้แผ่นนะครับแผ่นเก่าของ เตาตัวที่เราถอดนะครับ แค่เอาปิดวางไว้ครับเดี๋ยวผมก็จะ ใช้เจาะรูครับเจาะรูตรงนี้
จากนั้นครับอ้ายประชันบุญสุข
เจาะแล้วก็แหวกเข้าไปนะครับนิดนึง ก็
ฉันก็เป็นผู้หญิง
ไปชน แค่ไม่ให้ไฟมันถูกไม้ได้ตรงแค่นั้นนะครับ
ไอ้เตอเรวัต
นี่ก็ใช้ได้ครับถ้าที่ไหนมันรั่วแล้วก็เอา ดินโคลนแปะเอานะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนก็ ดินโคลนแปะไว้นะครับทำให้ไฟมันเข้าไปในเตาได้ เราก็จะเสียถ่านนิดนึงครับ ถ่านจะไปขี้เถ้าตอนนี้เราก็จะปะ ตรงรูนี่ครับนิดนึง ปกติถ้ามันไม่รั่วนะครับ
กินมาได้
ไม่มีอากาศเข้าไปข้างในมันก็
มาเป็นหูเป็นอย่างนี้ครับ
จะเป็นถ่านหมดเลย
แมงบนอย่างเจาะ
ถ้าเมื่อก่อนนะครับเตาผมเสียเร็วเพราะว่า ผมทดลองนะครับทดลอง การปิดปากเตานะครับ ครั้งแรกผมไม่ได้ปิดอะไรเลยครับทำให้ ถังผมไหม้เร็วกว่าไปหน่อยเพราะว่า ไฟ ติดเข้าไปที่ใน
ว่าครับ
ไม้ของเราด้วยนะครับเพราะอากาศแล้วก็ทดลองการ ปิดท่อปล่องไฟนะครับ
อุณหภูมิแต่ละ
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ว่าเราไม่ได้ปิด
บางที่อาจ
ทดลองไม่ปิดปากเตาเลยไม่ปิดท่อนะครับ
เพิ่งก็ว่า
ตอนครั้งแรกก็ปิดแต่ท่อปาก
อุณหภูมิ
ครั้งแรกไม่ปิดอะไรเลยครับ มันก็มีเสียนิดนึงนะครับ
บางท่านที่กำลังเก็บ
ครั้งที่สอง
ผ้าห่มใส่ตู้
ผมก็มาปิดปากแต่ไม่ปิดปล่อง
จัดออกมาไปเนอะ
ไม่ปิดปล่องไฟนะครับ
จะได้ไปที่ไหนครับ
ปล่องไฟที่
ใส่
มันวนกันนะครับถ้า
แอลกอฮอล์
ปล่องที่อยู่ต่ำกว่ามันจะเป็นตัวดูดอากาศเข้าไปครับมันจะ ตัวที่สูงกว่า มันจะดูดอากาศออกครับตอนนี้มันจะตัวเตี้ยๆมันจะดูดอากาศเข้าครับมันทำให้อากาศมันวนเข้าไปในเตา
เป็นหวัดเป็นไอนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ตอนนี้รู้แล้วครับ ท่อไม่ค่อยเสียแล้ว ห้องเผาไหม้เราไม่เสียเพราะเรารู้แล้วครับเราต้องปิดปากเตาให้สนิท ปิดปาก เตานะครับ
มีสินค้ามีสถานบริการ
นี่4 ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ผมประมาณผมจะกะประมาณ สัก6 โมงครับแก๊สจะหมด ถ้าผมจะปิดปากเตาเลยครับ ถ้าไฟ ข้างล่างมันหมด ผมก็จะปิดปากเตานะครับ เผื่อไฟมันวอดก็ถ่านข้างล่างแล้วก็หมดพอดีนะครับ มันจะไม่มีการเข้าไปในเตาได้นะ ถ้าเราปิดปากมันก็จะ ไฟข้างล่างก็จะไม่เข้าในเตาของเราเพราะบางทีเตาผมผุอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราปิดปากถ้าเราไม่ปิดปากเตาไม่ปิดท่อมันจะเข้าไปเสียไปเยอะนะครับจะหมดคงจะหมดทั้งเตานะครับ ตอนนี้เอาเครื่องมันมาซ่อม
แต่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกบ้านทุกจอก
ครับเวลาเผาเสร็จแล้วก็ต้องปิดปากเตานะครับ ให้ไม่ปิดปากเตาปกติมันน่าจะได้เยอะกว่านี้ครับประมาณ30-40 ครั้งนะครับเพราะว่าผมทดลองครับ
กินบัตรจบลองต้องห้าม
เตาแรกไม่รู้อะไรนะไม่มีที่ค้นคว้าเลยครับ แค่คิดคิดแล้วก็ทำเองแล้วทำให้มันง่ายที่สุด
เป็นของแท้ของ
จากเปิดปากเตา
ดีทุกอย่างครับ
จนถึงตอนนี้ปิดปากเตาให้สนิทหมดนะครับ
การหัวขายนี่นะแค่แน่อย่าง
แก๊สหมดรอเนี่ยอีกประมาณรอจนไฟตัวนี้หมดไฟแก๊สหมดครับ ตอนนี้4 ชั่วโมงนะครับยังเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ จะรอเวลาอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงคง เพราะไม้เราใหญ่ ถ่านข้างใต้เตาลงคงหมดพอดีนะครับ แก๊สก็หมดถ่านในใต้เตาก็หมดพอดี
เร่งการออกดอกลำไยดอกเด่นดีนะครับกำลังมาแห้งในลำไยไทยเป็นวัน นะเพราะอุปกรณ์ของมัน
ตัวนี้เผา 20 ครั้งครับ
ในการทำเกษตรวางไทยสปะครับ นอกจากนี้ยังทำการ
เผาวันก่อนวันที่ 11นะครับ วันนี้วันที่ 18เผาอีกแล้วครับ
นะราคาและ เกษตรถ้ามีปัญหายังครับ
อันนี้เผาครั้งที่ 25เกือบทันกันแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้ซ่อม
มายกมาครับเลยกันได้ครับ ปรึกษาโดยเกษตรกรมืออาชีพที่มีประสบการณ์มาเมินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลำไยบอกว่าในฤดูดอก
เตาตัวนี้มันใหญ่นะครับ 4,000 ลิตร แก้ นี่เตาตัวแรกครับ ตัวนี้ตัวแก้ปัญหาเพราะว่า
ที่ ได้ผลมา
ท่อปล่องไฟผมครับ
รับรอง สมใจแน่นอนในสตุ้งสตางค์
ปล่องไฟผมได้แค่มีแค่3 นิ้วนะครับ
บริการให้เราทุกอย่าง ว่าจะเป็นการรักษา
เลยขยับปรับเตาให้มันเล็กลงครับ
บัตรม 33 สามารถทำบัตร
เพราะงั้นมันแก๊สจะดูดขึ้นไม่ทันนะครับ
ใจประจำใจสืบข้อสืบสวนที่เราต่อการเกษตรได้ครับร้านเปิดกระเปิ้ลแล้วครับ
แก๊สจะดูดออก ปล่องไฟไม่ทัน ทำให้ไฟมันล้นออกจากปากเตา
เปิด อะไรที่เป็นที่แรงนะหกโมงจิ้มนี่ก็จะเริ่มติดแล้วเนาะครับ7 วันรวดครับ 4วัน
ครับดูนะครับดู
นะครับสนใจพวก
ถ่ายให้นานๆก็ได้นะครับ
ที่บ้านนะยังมาถึงร้านจะ
อันนี้ก็ใช้โคลนครับ
ตามได้ครับ 053464111 0534641 13ด้วย13แต่เบอร์ครับ
ดินผสมน้ำแล้วก็ทาครับ
081 884 5064 818 8
ไฟมันล้นออกจากปากเตาข้างล่างนะครับทำให้มีควัน
มานกเจ้าของแล้วที่การค้ากับตองประเทศไทยครับสินค้าที่มีคุณภาพจบที่เดียวมีการมียี่ห้อและราคาบ่แพงครับ
ครับวันนี้มาซ่อมเตานะครับช่วงที่ว่างๆตอนนี้ครับผมจะซ่อมเตา
โชคดีไหมบ่ผิดหวังครับ
แค่ปิดไม่ให้ไม่มีไฟขึ้นอย่างเดียวนะครับ ขึ้นไปหาปืนอย่างเดียว อย่างอื่นเขาไม่มีปัญหานะครับ
พี่น้องเกษตรกรทำลำไยนะครับแนะนำสารพ่นลำไยที่ได้ผลแน่นอนใช้แล้วบ่ผิดหวังครับ